ง่ายนิ่มมือ เปลือกเขาจะนิ่ม
ปอกอ้อยค่ะพี่น้อง เป็นอ้อยพันธุ์ศรีสำโรงหนึ่งนะคะ แหมลักษณะ อ้อยนะคะ อันนี้คืออ้อยตัดมาตั้งแต่เมื่อเมื่อก่อนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยมันก็จะแดงแบบนี้นะคะ แดงเฉพาะที่ปากแผลนะคะ แต่ว่าข้อไม่แดงนะคะ พี่น้อง อ้อยเฮาค่ะ ใช้กีวีนะคะ ในการขูด แล้วก็ใช้มีดสองคมในการเก็บ เก็บหัวเก็บท้ายนะคะ แล้วพอขูดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้างนะคะ ขูดง่ายปะค่ะ
ง่ายนิ่มมือ เปลือกเขาจะนิ่ม
แม่ว่าสิเป็นป้อง ก็ขูดง่ายแม่นบ่ ป้องคือข้าวต้มมัด เพิ่นถนัดใช้กีวีนะคะ กระบอกขูดก็มีนะคะ แต่เพิ่นบ่ถนัดนะคะ ทางผู้ถ่ายเองไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนะคะ ก็เลยยังบ่อยากที่ใส่แขนนะคะ เดี๋ยวมันสิ อักเสบขึ้นมานะคะ ก็เลยมีหน้าที่แค่ว่านั่งถ่ายคลิปก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ดีอยู่นะคะ ไปฉีดวัคซีนมา ไม่มีผลข้างเคียง ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เจ็บแผล แขนไม่บวม เป็นวัคซีน อ่า ซื้อเอาเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นวัคซีนฟรีค่ะ ลำใหญ่อวบมากค่ะพี่น้อง ปอกเสร็จเดี๋ยวเอาไปล้างนะคะ เราล้างทำความสะอาดแล้วค่อยจะเอาไปคั้นค่ะ ปลูกเองค่ะพี่น้อง ปลูกเอง คั้นเอง ขายเองนะคะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดค่ำค่ะ บ่ได้ออกไปขาย ก็เฮ็ดส่งไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งต่อนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือน้ำอ้อยที่เราคั้นเสร็จแล้วนะคะ สำหรับพันธุ์ศรีสำโรงหนึ่งล้วนๆนะคะ คุณผู้ชม จะเป็นเอกลักษณ์มากคือเรื่องของความใสนะคะ ใสมาก เห็นไหมเนาะ นี่ ใสมากค่ะ สีสวยมากนะคะ อันนี้คือไม่เย็นนะคะเนี่ยไม่เย็น เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมาคั้นแล้วก็จะเอาไป
ว้าว
ส่งแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีเด็กอวนอัวตลอดนะคะ เวลาถ่ายคลิปจะพูดสวนตลอดจะอวนอัวตลอด
ว้าว ยก
นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปส่งน้ำอ้อยก่อนนะคะ